สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับซือจินหวนรักประดับใจนะคะเรื่องนี้เป็นซีรีส์จีน costume โบราณดูง่ายๆนะคะเรื่องนี้ไม่หนักอะไรมากค่ะก็มีองค์ประกอบของความระทึกขวัญและก็ความกดดันภายใต้การแก้แค้นนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าคือต้องให้ต้องให้ความพิเศษกับเขาละกันเพราะว่าเรื่องนี้เขาสร้างให้จบภายในซีซั่นเดียวนะคะในนิยายต้นฉบับยาวมากเพื่อนๆค่ะน่าจะประมาณสิบห้าเล่มด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะเอารายละเอียดในนั้นมาได้อะค่ะต้องเอามา mix and match กันไปนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แอดหวานก็ดูแบบไม่เครียดไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับในนวนิยายต้นฉบับแต่อย่างใดนะคะดูแล้วก็มีความโล่งๆสบายๆไม่ค่อยหนักนั่นเองเน้นอีกทีค่ะคุณจิงเทียนของพวกเราก็สวยงามมากๆนะคะหุ่นเธอก็ perfect เนาะมีหน้าอกมีเอวมีอะไรน่ารักน่ารักแต่ว่าดูเรื่องนี้เสื้อผ้าหน้าผมไม่ค่อยเข้ากับคุณจิงเทียนเท่าไหร่เลยนะคะคือจัดมาไม่สมกับความสวยของเธอนะเออเอาง่ายๆนะคะส่วนพระเอกนั้นหล่อนะคะแล้วก็เรื่องนี้มีทรงผมที่แตกต่างบางทรงนะคะแตกต่างจากในเรื่องอื่นๆด้วยก็ทำให้เห็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะอีกภาพลักษณ์หนึ่งของคุณจางว่านวีด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเราจะเห็นว่าในละครก็จะเป็นแนวที่ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรศัตรูของนางเอกของเราปรากฏขึ้นมาทีละตัวทีละตัวนะคะคือศัตรูนางเอกของเรามีทั้งศัตรูทางตรงแล้วก็ศัตรูทางอ้อมค่ะเพราะว่าใครก็ตามที่มา ชาติที่แล้วมาทำลายนะคะเหล่าบรรดาคนรอบตัวที่นางเอกของพวกเรารักนางเอกจัดให้คนพวกนั้นเป็นศัตรูของนางหมดเลยนะคะแล้วก็นางเอกของเราก็ค่อยๆแก้ไขแก้ไขไปเรื่อยๆค่ะทีนี้พอมันมีการดัดแปลงไปนะคะมันคอนเซปต์มันรู้สึกจะเปลี่ยนไปเพื่อนๆจากจริงแล้วในนิยายเนี่ยพระเอกของพวกเรานั้นจะเป็นฝ่ายที่แบบแบบต้องมาเขาเรียกว่าต้องมาเร็วนิดนึงในชาติใหม่นี้นะคะแล้วก็มาแก้ไขความเข้าใจผิดเพราะว่าชาติที่แล้วนางเอกของพวกเราเข้าใจผิดแล้วก็รังเกียจเขาแล้วกันไม่ไม่ใช้คำว่าเกลียดใช้คำว่ารังเกียจพระเอกแล้วก็ไม่อยากจะแบบว่ามีความลงความรักอะไรกับพระเอกอีกเลยนะคะแต่ว่าในเวอร์ชันละครนี้นางเอกของพวกเรามียิ้มหวานให้มีอะไรให้แหมง่ายจังเลยนะคะส่วนพระเอกของพวกเราก็มาเชื่อมั่นอะไรก็ไม่รู้ว่านางเอกนั้นเป็นเทพธิดงเทพธิดาหนานอู่นะคะ <laughs> แน่แอดหวานไหนว่าจะไม่เปรียบเทียบกับนิยายไม่พยายามจะแบบมองว่าเออมันมันมันไปไม่สุดสักทางหนึ่งไงพระเอกเองนะบทก็ไม่สุดนางเอกเองก็ไม่สุดไงมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอืมมันจะยังไงกันแน่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรตติ้ง International แปดจุดหนึ่ง นะคะถือว่าเป็นอะไรที่โอเคอยู่นะขึ้นจากแปดขึ้นมาก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่น่าดูแล้วนะคะองค์ประกอบนะคะเรามาดูกันค่ะหลายอย่างที่ทำหน้าที่สนับสนุนเนื้อเรื่องเลยนะคะการแก้แค้นนะคะที่มีนางเอกเป็นตัวละครหลักแล้วก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ กลายมาเป็นพื้นฐานในการดำเนินเรื่องนะคะสำหรับในเรื่องซือจินเองก็ไม่มีข้อยกเว้นค่ะผสมผสานองค์ประกอบหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการฟื้นคืนชีพใหม่การวางแผนใหม่เรื่องราวการสืบสวนนะคะในขณะที่คุณค่าต่างๆนะคะในเรื่องละครก็เอามาเสริมด้วยอาจจะเป็นที่แบบแนวสังคมของจีนตอนนี้กำลังฮิตกันในเรื่องของเพื่อนหญิงพลังหญิงหญิงหาเงินได้เองหญิงสมัยก่อนดูแลตัวเองได้นะคะแล้วก็ผู้หญิงช่วยเหลือผู้หญิงเป็นแก่นแก่นของเรื่องด้วย <laughs> มีมีด้วยเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะคะการใส่องค์ประกอบต่างๆมากมายนะคะไว้ในละครก็อย่างที่บอกแล้วว่าเนื้อหาในนิยายมันเยอะเนาะเขาก็คงอยากจะแบบเออเอามาให้พวกเราเห็นได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของเรื่องแล้วนะคะซึ่งก็ทำให้จังหวะของเรื่องก็จริงๆก็ดูได้เรื่อยๆ <laughs> ดูได้เรื่อยๆแต่ตัวละครก็เยอะมากๆเลยนะคะเนื้อเรื่องนะคะดำเนินไปอย่างรวดเร็วแต่ว่าเนื้อเรื่องไม่ชัดเจนค่ะก็อย่างที่บอกเนาะหากเป็นเพียงเรื่องของตื่นเต้นเท่านั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นคล้ายๆละครสั้นเนาะนำเอาไฮไลท์นั้นมานิดนึงอันนี้นิดนึงเอามาประกอบประกอบกันนะคะแต่ว่าจังหวะการดำเนินเรื่องนี้นะคะอย่างหลายๆคนในจีนจะบอกว่าค่อนข้างช้าเกินไปนะคะแม้ว่าเรื่องราวจะได้รับการบอกเล่าอย่างละเอียดแต่ก็ทำให้ผู้คนนั้นรู้สึกง่วงนอนแล้วก็สูญเสียเสน่ห์ของละครแนวแก้แค้นไปนะคะก็บอกแล้วเรื่องนี้มันแบบไปไม่สุดไงมันดูสบายๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแบบไม่ต้องคิดอะไรเพื่อนๆจุดเด่นนะคะอยู่ที่ช่วงต้นเรื่องนั่นแหละความสนใจของผู้ชมยังคงมุ่งไปที่ความคาดหวังในตอนเริ่มต้นนะคะซึ่งการฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่แล้วก็การแก้แค้นของนางเอกเนี่ยก็ทุกคนก็ลุ้นว่าจะเอาเอาในระดับไหน <laughs> เพราะเราเคยดูในระดับแรงๆมาแล้วถึงสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นมรสุมชีวิตหรือว่าบุปผาเหนือลิขิตของที่เมิ่งจื่ออี้แสดงนะคะก็เป็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นที่คาดหวังเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องเรื่องในแนวเดียวกันเกิดมาเพื่อฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อแก้แค้นนั่นเองนะคะทีนี้ในเรื่องเนาะก็ต้องบอกว่าในอดีตชาตินะคะนางเอกของพวกเราในเวอร์ชันละครถูกคนรักยิงทะลุหัวใจตายคาชุดที่เธอเป็นเจ้าแม่เอ้ยเป็นไม่ใช่เจ้าแม่เป็นเทพธิดาหนานอู่เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเธอก็เฮือกคึกขึ้นมาตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนั้นก็ย้อนเวลากลับไปตั้งสิบปีแน่นะคะก็ตอนนั้นก็คือถูกคู่มั่นผลักตกลงไปในแม่น้ำนี้ในเวอร์ชันละครนะคะคนที่ช่วยชีวิตเธอไว้ก็คือคนรักในอดีตชาติที่ยิงธนูทะลุหัวใจของเธอนั่นเองของนางเอกนะคะนี้ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยละครก็ไม่เพียงแต่อธิบายเบื้องหลังได้อย่างชัดเจนค่ะแต่ว่ายังเพิ่มความระทึกขวัญนะคะว่าเจียงซื่อนั้นจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างไรต่อไปแล้วก็เธอจะไขปริศนาแห่งชีวิตในอดีตของเธอได้อย่างไรแล้วก็เธอจะใช้ชีวิตอีกครั้งอย่างไรนะคะจากนั้นก็แน่นอนว่าภายในห้านาทีต่อจากนี้ความระทึกขวัญก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็วิกฤตที่เจียงซื่อต้องเผชิญหลังจากการเกิดใหม่เนาะพวกเราก็เห็นแล้วแล้วก็ทิศทางในอนาคตของชีวิตของเธอก็ได้รับการชี้แจงอย่างรวดเร็วนะคะจุดไหนที่จะเป็นอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่าฟิล์มมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาๆมึนๆทะมึนทะมึนนิดหนึ่งซึ่งก็ทำให้พวกเรา สามารถจะรู้ได้ว่านั่นเป็นชีวิตในอดีตที่นางเอกกำลังนึกถึงอยู่นะคะการพัวพันกับคนรักจากชาติที่แล้วนั้นเป็นเพราะตัวตนของเจียงซื่อก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเกิดความสงสัยขึ้นมาซึ่งก็ทำให้ทั้งสองกลับมาเชื่อมโยงกันอีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชันละครนะคะทีนี้เมื่อย้อนเวลากลับไปเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการยกเลิกการมั่นเพื่อป้องกันไม่ให้นางเอกของเรานั้นต้องเผชิญกับความตายอีกนะคะนี้ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนี้ค่ะทางด้านของผู้ชมนะคะก็ได้เห็นความรวดเร็วว่าเจียงซื่อนั้นแตกต่างไปจากเมื่อสิบปีก่อนอย่างสิ้นเชิงเลยแล้วก็เป้าหมายสูงสุดของเธอคือการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาแล้วก็วิถีชีวิตของตัวเธอเองค่ะการเปลี่ยนแปลงของตัวละครนะคะวิกฤตที่เธอต้องเผชิญแล้วก็เป้าหมายในชีวิตในอนาคตของเธอค่ะล้วนเกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนะคะซึ่งถือว่ากระชับมากเลยไม่ว่าจะเป็นกระบวนการยุติการมั่นหมายเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงแรกนะคะพอคนดูแล้วก็จะรู้สึกโอเคมันไม่ยืดนี่หว่าเรื่องนี้ตัดชึบชึบชึบเลยนะคะสนุกดีก็เลยเออเดินเรื่องเร็วอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆไงเป็นช่วงที่ดึงคนดูเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ในเวลาเดียวกันนะคะเรื่องราวของเจียงซื่อที่ถูก สามีที่โหดร้ายของพี่รองที่คอยรังแกนะคะก็ถูกนำมาใช้เป็นการเปิดเรื่องของการไขคดีนักสืบมีคนตายอะไรแบบนี้ซึ่งก็ถือได้ว่าเนื้อเรื่องตรงนี้มีความเข้มข้นนะเพื่อนๆเพิ่มความระทึกขวัญให้กับละครทั้งหมดอีกอีกด้วยนะคะเนื่องจากว่าศพของหญิงสาวที่ถูกซ่อนที่ถูกฝังไว้ในทุ่งดอกไม้แล้วก็ภาพลักษณ์ที่บ้าคลั่งแล้วก็วิปริตของเจ้าฉังชิงโหซื่อจื่อนะคะเล่นได้ดีจริงๆเล่นได้โคตรน่ากลัวเลยนะคะเอาล่ะค่ะก็เรื่องราวเรื่องนี้ก็สุดเจ๋งนะคะแล้วก็อิงมาจากความเป็นจริงด้วยก็บอกแล้วดูสบายๆสำหรับเรื่องนี้ค่ะองค์ประกอบหลายอย่างแล้วก็จังหวะที่เหมาะสมนะคะเป็นพื้นฐานของละครแนวแก้แค้นเนี่ยแหละค่ะสามารถจะดึงดูดผู้ชมได้นะคะสิ่งที่น่าสนใจอย่างแท้จริงแล้วก็ทำให้ผู้ชมรู้สึกเห็นอกเห็นใจพระเอกนางเอกก็คือโครงเรื่องที่มันสมจริงซึ่งสะท้อนผ่านตัวละครค่ะภูมิหลังในยุคสมัยแล้วก็โครงเรื่องนะคะสำหรับนางเอกนั้นเป็นผู้ที่แบบต่อสู้กับโชคชะตาเป็นอย่างยิ่งที่เธอได้รับโอกาสฟื้นคืนชีพค่ะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าการพรรณนาถึงความทุกข์ยากของผู้หญิงต้องมีให้เห็นแน่นอนนะคะส่วนสำหรับพี่สาวคนรองของเจียงซื่อเองก็เป็นผู้หญิงที่ติดอยู่ในยุคนั้นแล้วก็ขาดการเอาใจใส่ สุดๆเนาะยอมครอบครัวสามีแล้วก็ยอมสามีสุดๆเพราะฉะนั้นโดนซ้อมโดนกดขี่จากทั้งโครงสร้างสังคมแล้วก็จากสามีก็ยังคงทนอยู่ได้แล้วแถมมาพาน้องสาวนะคะไปที่จวนฉางชิงโหอีกต่างหากนะคะส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงในตระกูลเจียงนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงจากบ้านรองซึ่งนางเอกของเราเป็นลูกบ้านหลักแต่ว่าท่านแม่ไม่อยู่แล้วนะคะบ้านรองนี่โอ้โหส่งลูกสาวที่แบบเอ่อเจียงเซียนนะคะที่เป็นลูกสาวคนโตที่มาจากท้องของ ของฮูหยินลองนะคะเรียนหมดเลยห้าศาสตร์เก่งหมดเลยดนตรีหมากรุกอักษรภาพวาดนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเก่งหมดทุกอย่างแต่ว่าหลังจากแต่งงานเนี่ยก็โดนทำร้ายแล้วก็รังแกนะคะถวายตุ๊บตับตุ๊บตับไปหมดเลยค่ะเต็มไปหมดจริงๆแล้วตัวนางเองก็พยายามจะกลับมานะคะหาทางหนีแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องอดทนเพราะว่าแต่งเข้าไปกับตระกูลโหกันเลยทีเดียวพ่อแม่ก็กลัวว่าตำแหน่งหน้าที่การงานเนาะจะมีปัญหาในราชสำนักก็พยายามให้ให้ลูกสาวต้องทนอยู่ไปนั่นแหละก็ก็ลูกสาวเองก็ไม่ได้บอกที่บ้านด้วยนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าเจียงซื่อของพวกเราก็เป็นนางเอกในลักษณะของการสู้คนแต่ว่าก็ไม่ได้ต้องการที่ในในเวอร์ชันละครนะก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำให้ญาติพี่น้องเนี่ยต้องมีความทุกข์ทรมานจากความอยุติธรรมเพราะฉะนั้นเจียงซื่อในเวอร์ชันละครนั้นจะท้าทายความอยุติธรรมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็ไม่ชอบระบบความไม่เท่าเทียมกันของระบบศักดินาด้วยค่ะซึ่งนางเอกของพวกเรานั้นเหมือนกับสู้เพื่อความเท่าเทียมนะคะทางเลือกเกี่ยวกับงานสังคมครอบครัวอะไรแบบนี้นางเอกของพวกเราก็จัดมาเต็มๆเลยนะคะในเรื่องก็หาเงินเองโน่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยมีกงกิจการที่มาเร็วมากๆเลยนะคะในเวอร์ชันละครเข้าใจได้ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็พัวพันเปิดตัวละครขึ้นมาเป็นเชื้อพระวงศ์ค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เนื้อเรื่องตอนนี้จะเบนไปถึงการแย่งชิงอำนาจแล้วนะคะแล้วก็นำเอาปมเรื่องที่ว่าโอเคทำไมองค์หญิงใหญ่นั้นไม่ชอบเจียงซื่อมากๆแล้วก็ลูกสาวขององค์หญิงใหญ่ก็ทำไมต้องแบบจะจัดการในรุ่นลูกเนี่ยแหละเพราะว่ารุ่นแม่แพ้มาแล้วเพราะฉะนั้นรุ่นของเจียงซื่อนางจะไม่มีทางแพ้นะคะยายชุยหมิงเย่อเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็จะเอามาเป็นหลักนะคะในในเวอร์ชั่นของละครนี้เองนะคะข้อดีของเรื่องนี้นะคะนอกจากจะดูง่ายแล้วเนี่ยก็คือมันเป็นละครแนวแก้แค้นที่ที่ก็ไม่ได้ขาดความสมจริงแต่อย่างใดนะคะก็เรียกได้ว่าใส่ใจในรายละเอียดนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นละครเพื่อความบันเทิงนะคะก็ดูได้อย่างสบายๆนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็คิดว่าหวานเองก็ดูจนจบแน่นอนแล้วทุกวันนี้ก็ดู <laughs> ทุกวันนี้ก็ดูนะคะอย่างน้อยวันละตอนสองตอนนะคะก็ถือได้ว่ามีความเขาเรียกอะไรดีบทก็พวกเราคุ้นเคยดีนะคะแต่ก็ดูเพื่อให้กำลังใจนักแสดงแล้วก็บอกแล้วเรื่องนี้ดูง่ายไม่ได้ปวดหัวอะไรนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวมากแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเอ่อเขาเรียกอะไรไม่ได้อ่อนมากไม่ได้แข็งมากแล้วก็มีความพอดีพอดีในแบบที่เราเดาเนื้อเรื่องออกแล้วก็เราคือเราเคยอ่านนิยายมาก่อนเราก็รู้ว่าโอเคเนื้อเรื่องมันไม่เหมือนกันอ่ะไม่เป็นไรไม่เหมือนกันเราก็เข้าใจได้เพราะนิยายมันยาวจัดนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเขาจัดอะไรมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็อย่าลืมดูกันสำหรับเรื่องนี้นะคะซือจินหวนรักประดับใจค่ะเพื่อนๆสามารถไปดูกันได้ที่ วี ที วี Thailand นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ Tencent Video เป็นเจ้าภาพค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ